ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่24ตุลาคม68ลาวพัฒนาออก981 677ครับเลขล่างก็ออก16เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็หลุดได้พี่น้อง ให้วิ่ง8กับ9ไปหลักแสนหลักหมื่นบัดพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่24ตุลาคม2568ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด8กับ9พี่น้อง8กับ9กับบ่มาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับสุดวินกับ890 345ลุดคักลุดแหน่บ่มาจักตัวเนาะพี่น้อง งวดนี้ขอแก้มือเด้อว่าซั่นพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นให้มาตัวใดนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่27 บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ2กับ3ชุดวิ่ง ครับชุดเต็มชุดนั่นเป็นพี่น้อง2 2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเพิ่นเน้นให้ที่2 7 2 8 3 7 3 8นะครับ กันนะพี่น้อง 47 48นะครับ เอาเหลือ46ตัวเดียวพี่น้อง <laughs> ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่27ตุลาคม2568ลาวพัฒนาเซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด2กับ3ชุดเต็มชุดวิ่นเพิ่น2 3 4 6 7 8เนาะพี่น้องเนาะ เอา26 27 28 36 37 38ครับเน้น27 28 37 38กัน47 48เนาะพี่น้อง เหลือ46ตัวเดียวก็จะครบ9ชุด งวดนี้พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเด้อพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม